สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา มาทำผ้ามัดย้อมนะครับ และและแล้วอันนี้เป็นฉลองร้อยซับนะครับ
เย้ร้อย sub แล้ว
และและถ้าและถ้ากดกดทุกอย่างที่เป็นดีๆให้ หรือคอมเมนต์มา เป็นคนแรกคนนั้นก็จะได้เสื้อมาและและกับคนและคนที่สองด้วยนะครับ
อ๋อ คือใครถ้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
และกดกระดิ่ง
คนที่หนึ่งกับคนที่สองใช่ไหม
ใช่จะได้ไปเลยครับ
จะได้เสื้อที่เรามัดย้อมวันนี้ให้ไปเลย
ฟรีด้วยนะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
ดีครับ
ไปเลย
ห้องห้องห้องขั้นตอนที่หนึ่งเราจะทำให้ผ้าเปียกกับหมาดก่อนนะครับ
ขั้นตอนต่อไปคือ มัดผ้า
ตามลวดลาย
ตามลวดลายที่ต้องการ
โอเค อ่ะงั้นเริ่มเริ่มมัดเลย
อันนี้เราก็จะมาทำเป็นแบบเหมือนขดก้นไหแบบนี้นะครับ
ไหนโชว์เสื้อตัวเองหน่อย โอ้ โอเค โอเค
เราก็จะหมุนแบบนี้นะครับ แต่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาหนังยางผูกนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ
โอเค
ก็
สีแม่
เออ เอาหนังยาง
ของหนูก็ได้แล้วเหมือนกันค่ะ
เราระบายสีนะครับ เอ้ยไม่ใช่
ลง
ลงสีให้กับผ้านะ
โอเค เริ่มเลย นี่ดูสิ งานศิลปะ เห็นปะ
งานศิลปะ
สีศิลปะ เหมือนไหม
อันนี้คือเรนโบว์นั่นเอง
ใช่ <laughs>
ถ้าถ้ามันย้อมของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ไงครับ
โอเค ลงสีเสร็จแล้ว ตอนนี้ทำอะไรจ๊ะ
ตอนนี้เราก็แค่รอครับ
รออะไรจ๊ะ
รอให้มันแห้ง
ใช่และตอนนี้โดนแมงวันตอมไปหมดเลยครับ
เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวรอรอตากแดดก่อนนะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ
ยังไม่จบ
จริงด้วย
เราต้องรอมันแห้งแล้วมาโชว์เสื้อก่อนนะ
ครับ
โอเค
หนึ่งวันผ่านไป
ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ซักผ้า
ซักผ้า <laughs> เรากำลังซักผ้าที่เราย้อมไว้นะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าตอนแห้งแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ
จากจากครั้งที่แล้วก็คือเราซักเราเราทำผ้ามัดย้อมไปนะครับ และและเราก็ซักแล้วนะครับ ด้านนี้เราก็ตากแล้ว
สวยมากเลย ไหนเขาดูของไอริสหน่อยค่ะ
เสื้อตัวนี้เสื้อสองตัวนี้คือเป็นรางวัลให้กับคนที่กด subscribe เป็นคนแรกของของคลิปนี้นะครับ ก็จะได้เสื้อสองตัวนี้ไปเลยครับ
กติกาคือให้เขียนคอมเมนต์ว่าอยากได้เสื้อตัวไหน แล้วก็ต้องเขียนเบอร์ติดต่อที่อยู่ให้เราด้วย เราจะได้ติดต่อไปหาคุณ
โดยที่หมายเลขหนึ่งคือเสื้อของใครเอ่ย
ป้องนะครับ
หมายเลขสองคือ
บ๊ายบายก่อน
ของไอริส สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ป้องด้วยนะ